ว่าที่เจ้าบ่าวแมท ภีรนีย์ขอตอบเหตุถูกโยงข่าวแฟนนางเอกซุกลูกเมียค่ะ หลังมีข่าวเมาท์มอยเรื่องราวของนางเอกหน้าสวยถูกหลอกเพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้ว ที่ทำเอาชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นโยงไปถึงนางเอกดังหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีรายชื่อของแมท ภีรนีย์ที่กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับเฟรม ภีมเดชแฟนหนุ่มนอกวงการอยู่ด้วย ล่าสุดก็มีชาวเน็ตเข้าคอมเมนต์ในใต้โพสต์ลงใน IG ของหนุ่มเฟรมว่าเพจ Facebook ลงข่าวนางเอกหน้าสวยถูกหลอกเพราะแฟนหนุ่มมีลูกมีเมียอยู่แล้ว แล้วคนไปคอมเมนต์ว่าเป็นคุณแมทแทบทั้งนั้นเลยค่ะ รบกวนไปดูหน่อยนะ ซึ่งทางด้านเฟรมเข้ามาตอบกลับทันทีว่าเมียกำลังจะมีครับ เรียกได้ว่าเป็นการชี้แจงกลบกระแสดราม่าได้แบบน่ารักน่ารักค่ะ